ไปสายต่อไปค่ะ คุณรำพึงค่ะ จากกรุงเทพค่ะ คุณรำพึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สอบถามเรื่องเอกสารโอนบ้านหายใช่ไหมคะ
ค่ะ
อื
มีปัญหายังไงครับมีปัญหายังไงหายแล้วมีปัญหาอย่างไรครับ
ม
คือว่าน้องสามีอ่ะเขาเขาไปที่บ้านแล้วแล้วพ่อพ่อเขา แบบว่าโอนที่โอนที่ที่โอนที่บ้านให้ค่ะ โอนที่บ้านให้แล้วก็บ้านพร้อมบ้านน่ะ
โฉนดป่ะคะหรือว่า
น้องเขาไปที่บ้านแล้วไปขอดูพอพอขอดูเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ไว้ที่เดิมเขาเขาเอาไปไหนไม่รู้ น้องชายแฟน
อืม
อืม
มันเป็นเอกสารโอนบ้านคือโฉนดหรือว่าอะไร
เดี๋ยวนะ มันหายเลยมีคนเอาไปต้องดูตรงนี้นะ
ค่ะ
ไอ้ที่ว่าน่ะนะคืออะไรโฉนดหรือเปล่าครับไอ้ที่หายน่ะ
ไม่ คือเขายกบ้านยกที่ที่มันเป็นที่พัสดุอ่ะ แล้ว
ที่ราชพัสดุ
อืม
เดี๋ยวนะ
เขายกบ้านให้ยกบ้านให้แต่พร้อมที่ด้วย
ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคนที่ยกให้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของบ้านที่ปลูกสร้างอยู่ในที่ราชพัสดุใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเป็นพ่อกับแม่แม่เลี้ยง
พ่อแม่เลี้ยงเราเป็นเจ้าของที่ดินนี้และยกให้ใครยกให้รำพึง
ยกให้ให้สามีค่ะสามี
อ่ายกให้สามีรำพึงแล้วต่อมามีใครมาขอดู
มีน้องชายเขาแต่เป็นพ่อเดียวกันเนี่ยคนละแม่
น้องชายสามีมาขอดูพอดูเสร็จแล้วมาขอดูอะไรล่ะเอกสารที่ว่านั้นคืออะไรเอกสารที่ว่านะ
ที่ทำเรื่องยกให้อ่ะเขามีผู้ใหญ่มาทำด้วย
เป็นหนังสือเป็นหนังสือยกให้มันคืออะไรอ่ะยก
เป็นหนังสือ
นั่นสิคะ
หนังสือยกให้
เอกสารมันคืออะไรคะ
เอกสารอะไรสัญญาจะโอนจะซื้อจะขายยกให้เป็นอะไร
อ่า เดี๋ยว น้องดูก่อน
โอน ยกให้สัญญาเป็นหนังสือที่โอนให้อ่ะสัญญาโอนอ่ะ
ฮะ โอนแล้วยังอ่ะ
โอน
โอนแล้ว
โอนแล้วก็เป็นชื่อสามีแล้วใช่ไหม
จ้า
เป็นจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รับโอนเราไปโอนที่ไหนโอนที่สำนักงานที่ดินหรือโอนที่ราชพัสดุธนารักษ์
โอนที่บ้านค่ะมีผู้ใหญ่มาเซ็นรับรองด้วย
เดี๋ยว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 
อื
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ม
ถ้าเราอยู่ในที่ดินราชพัสดุเราเช่าที่ พ่อเขาเช่าที่ราชพัสดุอยู่และปลูกบ้านใช่ป่ะครับ
เขาไม่ได้เช่าไม่ได้อะไรค่ะเขามีแบบว่ายกให้อ่ะเป็นคนละแปลงละแปลงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะถามใหม่ถามใหม่นะแล้วที่ที่อยู่ที่มายกให้เป็นที่ราชพัสดุใช่หรือเปล่าครับ
เป็น ใช่ค่ะ ตำบลอะไรนะ
ในเมื่อเป็นที่ราชพัสดุจะไปยกให้คนโน้นคนนี้แล้วเราอยู่ในที่นั้นน่ะเขาไม่ได้เช่าหรอครับเขาอยู่ยังไงอะครับ
เขาไม่ได้เช่าเขาอยู่กันมานานแล้วอ่ะมัน
อยู่กันมานานปลูกสร้างบ้านกันเองใช่ไหม
อ่าอ่าเขาเป็นล็อก
แล้วก็ยกให้กันแล้วก็ยกให้กันเท่านั้นเองใช่ไหมไม่ได้ยกให้กันไม่มีทะเบียนอะไรอะนะถ้าพูดง่ายๆนะไม่มีทะเบียนนะ
จ้า
โอเคเข้าใจละทีนี้นะ
อืม ค่ะ
อืมอยู่ที่ อยู่ที่ไหนเนี่ยที่พูดเนี่ยบ้านนี้อยู่ไหน
ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
อำเภอ บ่อไร่จังหวัดตราดอยู่ในที่ราชพัสดุโอเคของธนารักษ์ครับ
ตำบล ค่ะ
ทีนี้ถ้าเอกสารหายถ้าเป็นเอกสารหายถ้าเรารู้ตัวว่าใครเอาไปก็ไปตามคืนมา
อืม
ถ้า ถ้าไม่รู้ตัว นะครับก็ไปแจ้งเอกสารหายนะครับรู้ตัวไปขอคืนขอคืนไม่ให้แจ้งความข้อหาลักทรัพย์ครับเพราะเอกสารก็เป็นทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะลักทรัพย์นั่นนะถ้าเรารู้ตัวว่าใครเอาไปนะแจ้งข้อหาลักทรัพย์
อืม ค่ะ
แต่ถ้าไม่รู้แจ้งแค่บันทึกประจำวันว่ามีเอกสารหายไปแล้วก็ทำใหม่ได้ครับเพราะมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์
จ้า
อืม
เขียนยกให้ใครก็ก็เออคนเอาไปก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ไปอ้างอิงอะไรไม่ได้เพราะไม่ได้มีชื่อนี่คนถ้าจะเอาไปอ่ะ
แล้ว
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
แล้วแล้วมีเรามีเอกสารถ่ายรูปไว้อะได้ไหมคะ เอกสารที่ถ่ายรูปไว้อะเอกสารตัวนั้นอะ
อืม หมายถึงว่าคุณพี่จะเก็บไว้ครอบครองไว้อย่างงี้ใช่ไหม
เอออย่างนี้ครับคุณลำพึง
<chuckles>
จ้า
คิดว่าถูกขโมยไหม
อืม
ถูกขโมยค่ะเพราะว่าเขามาตอนที่ พ่อถามว่าเอกสารตัวนี้ไปไหนถามพ่อพ่อเขาบอกว่าน้องชายนั่นแหละคนคนนั้นน่ะเอาไปดูเอามา
อืม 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 อืม
อ
ดูแล้วก็
ื
แล้วเอาไป
ม
หายเลย
แสดงว่าแสดงว่าน้องชายเขาก็ไม่อยากให้นะเพราะเป็นพ่อเดียวกันนะนะโอเค
ใช่ ใช่ค่ะน้องน้องชายสามีใช่ไหม?
เอาเถอะไม่อยากจะเป็นความกันภายในครอบครัวกันอีกนะครับก็ไปแจ้งเป็นเอกสารหายไป
อืม ค่ะ
นะครับและให้พ่อทำใหม่อันนั้นใครไปอ้างอิงกับบุคคลภายนอกไม่ได้แจ้งหาย
อืม
จ้า
หรือถ้าจะบอกว่าขโมยก็จะแจ้งความดำเนินคดีก็ได้ก็ทำใหม่ครับเพราะว่ามันอ้างอิงกับบุคคลภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยเพราะเราอยู่ในที่ราชพัสดุครับ
ค่ะ อืม จริง ๆ มันเป็นที่เช่าเนาะ ที่ราชพัสดุ
ไม่เช่าด้วย
สิทธิ์การเช่าตามหลัก
ไม่เช่าไม่เช่าไม่ได้อยู่ไม่ได้เช่า
<chuckles> ไม่ได้เช่านะ
อยู่เฉยๆ
อยู่ อยู่เฉย ๆ เลย
ราชพัสดุก็ไม่ได้มาฟ้องไม่ร้องไม่ขับไล่
อืม ก็ให้อยู่ไป
อ่าก็อยู่กันไปอย่างนั้นนะ
จ้ะ
ไม่มีกรรมสิทธิ์ถูกไหมคุณรำพึงถูกนะ
จ้าแล้ว
โอเค
คุณถนอมคุณถนอมคะแบบว่า
อืม
ครับ
แบบว่าผู้ใหญ่เขาก็รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาบอกไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยมันมันยังไงคะ
อืม ก็ไม่เป็นไรไงครับ
อืม ค่ะ
ไม่เป็นไรอะครับเพราะว่าเขาเอาไปเขาก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้มีชื่อเขาอยู่เนี่ย
อืม อืม อืม
จ้าแล้วทะเบียนบ้านเราต้องเปลี่ยนเป็นชื่อเราไหมคะ
ตอนนี้เป็นชื่อใครอยู่
ชื่อแม่เลี้ยงค่ะแม่แม่เลี้ยงเขาอ่ะแม่ของ ของคนที่เอาเอกสารไปอ่ะ เป็นเจ้าบ้าน
ถ้าเขายกให้ก็ถ้าเขายกให้เราแล้วก็ต้องมีหนังสือยกให้นั้นแหละไปเปลี่ยนที่อำเภอครับหรือเทศบาลที่เราอยู่เราอยู่เทศบาลหรืออำเภอ
อืม
เป็นเทศบาลค่ะ
อืมไปเปลี่ยนที่เทศบาลครับใช่ครับ
ค่ะ
นะไอ้ใบนั้นแหละที่ที่ที่เขาทำให้ยกให้ ยกบ้านให้ นะครับที่อยู่อาศัยในยกบ้านหลังนี้ให้ใครก็รับปั๊บก็ ไปเปลี่ยน ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ
อืม
เป็นเจ้าบ้านเป็นฉบับเจ้าบ้านใช่ครับ
ค่ะ แต่เจ้าบ้านเป็นคนได้คนเดียวนะมีบ้านได้หลังเดียวเนาะ
อ่า ก็ไปแจ้งว่ามีผู้เอาเอกสารไป
อืม ค่ะ
เอกสารฉบับนั้นนะเขาจะได้ไม่เอาไปอ้างอิงกับใครซึ่งโดยหลักแล้วมันอ้างอิงอะไรไม่ได้เพราะไม่ได้มีชื่อของผู้ที่เอาไป
อืม
ก็ทำกันขึ้นมาใหม่ก็ชวนกันไปที่อำเภอเปลี่ยนเจ้าบ้านถ้าเขาพ่อยกให้แล้วก็เปลี่ยนเจ้าบ้านก็มาเป็นลูกที่สามีคุณที่รับมานั่นแหละครับ
อืม ทำใหม่สบายใจกว่า
มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากหรอกครับคุณอำพึงครับอย่าไปกังวลเยอะนะไม่ต้องกังวลเยอะเรื่องนี้ ถ้าจะเป็นเจ้าบ้านก็ไปติดต่อที่อำเภอพาพ่อไปนะคนยกให้เปลี่ยนจากเจ้าบ้านเดิมมาเป็นเจ้าบ้านคนใหม่เจ้าบ้านเดิมจะมีชื่อก็มาเป็นผู้อยู่อาศัยแทนก็ได้อย่างเงี้ยครับหรือไปอยู่หลังใหม่ก็ได้
ค่ะ อืม
เอานะคุยคุณรำพึงตามนี้นะครับไม่ยืดไม่ยาวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ